ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงกีได้ลงมานาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่เทิงเถียง ลมพัดเย็นสวยๆ พี่น้องเอ้ย แต่เช้า โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้อง ขนาดบ่ทันสวยนี่ครับพี่น้อง มันก็ยังฮ้อนเหื่อซึมเลยพี่น้องเอ้ย เลยขึ้นมานั่งอยู่เทิงเถียงนี่ซะก่อน เอางัวออกล่ามแล้วพี่น้อง ขึ้นมานั่งพักผ่อนเทิงเถียง แต่ว่าข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินดอกพี่น้อง หมอกควันนัวพี่น้องเอ้ย คล้ายๆ คือเป็นควันไฟ มันแดดพี่น้องเอ้ย เริ่มแดดแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อศีลดับเนาะพี่น้องเนาะ ศีลดับ เดือนมีนา สิเข้าสู่เมษาเลยครับ มื้ออื่นนี่ก็แม่นออกใหม่ค่ำ 1 เดือน 5 พี่น้อง ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเนาะ ประมาณ 10 กว่ามื้อนี่ก็ฮอดสงกรานต์แล้ว หน้าร้อนเฮา ลูกหลานกลับขึ้นบ้าน มาสรงน้ำดำหัวผู้เฒ่า ขอบุญขอคุณนำพ่อนำแม่เนาะ นำผู้เฒ่าแก่ ขึ้นมาทุกๆ ปีครับ สงกรานต์เดือน 5 หน้าร้อนพี่น้อง ปีใหม่วันสงกรานต์ครับ เพิ่นว่าปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์ ปีใหม่ไทยเพิ่นว่าพี่น้อง วันสงกรานต์เดือน 5 เมษาได้มาฮอดเพิ่นว่า โอ้ ฮ้อนหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ฮ้อนมาหลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง หยุดหนาวมาก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วเด้อบัดนี้ เป็นจั่งใดพี่น้องทุกคนสบายดีกันบ่ อยู่ดีมีแฮงกันคู่คนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มันก็คือว่าล่ะ มันก็สิเข้าสู่หน้าฮ้อน ฮอดเดือนเมษา เดือน 5 มาก็เดือน 6 ก็ลงนาคือเก่าพี่น้อง หมุนเวียนอยู่นี่ล่ะ ชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะ มันก็จั่งซี้ล่ะ ครับ สู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สู้ต่อไป สิลงมือทำอิหยังก็ให้สู้ต่อไป ให้อดทน อย่าย่อท้อพี่น้อง สู้ใส่เวียกใส่งานเฮานี่ล่ะ เฮ็ดกิน เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ซ้ำเฮามีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ สู้ไป คันบ่เฮ็ดคันบ่ทำเฮาก็บ่ได้กิน เงินคำกำแก้วก็หายากเลยคุมื้อนี้พี่น้อง หายากแน่ เฮามันผู้เฒ่าเนาะ ก็อยู่ไปซั่นล่ะ ใช้ไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่นำห้วย หัวนำสวน นำไร่นำนาเฮา หากินปูกินปลาไปนำหนอง สิซื้อแต่ตลาดตะลีแล้วก็บ่ไหวเงิน พี่น้องเอ้ย หากินหาอยากไปนำ ไคแน่แต่ว่ามันแดด แต่ว่าไคแน่แต่ว่ามันลม มื้อนี้ก็ลมวีวีพี่น้อง แต่ว่าบ่ลมแฮง แบบว่าลมพัด สีเย็นๆ สวยๆ อยู่พี่น้อง หรือมันบ่ทันสวยบ่พี่น้อง สวยอาจสิแดดกว่านี้เนาะ นี่มันก็ยังเช้าอยู่ ประมาณ 2 โมงกว่าๆ นี่ล่ะคือ ครับพี่น้อง